สวัสดีค่ะ วันนี้เราเตรียมอาหารจะไปวัดนะคะ เข้าพรรษาพรุ่งนี้ค่ะ อันนี้คือดอกไม้ แต่เราจะไปวันนี้ อันนี้ข้าวผสมข้าวแดง อันนี้คือ แตงเหลืองกับแตงโม อันนี้ ไก่รันจวนค่ะ แกงเขียวหวานไก่รันจวนนะคะ อันนี้ลาบหมูรันทดค่ะ ดูใกล้ๆลาบหมูรันทด อาหารบ้านนี้ไม่มีชูรสนะคะ มีแต่เกลือ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ผักนิดหน่อย นี่คืออาหารที่เราจะเตรียมไปวัดวันนี้ ไก่รันจวนของเราก็มีแครอท มีกะหล่ำ มีบวบ ไก่รันจวนต่างแดนนะคะ เป็นอาหารต่างแดนค่ะ ดัดแปลงนะคะ ลาบหมูค่ะ ลาบหมูรันทดนะคะ หน้าตาลาบหมูรันทดนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เราจะมีใบมะกรูดหั่นด้วยนะคะ แต่เราจะไม่ใส่เยอะ ใส่พอดีค่ะ ข้าวก็เป็นข้าวผสมนะคะ ข้าวแดงผสมค่ะ ที่ popular มากที่สุดก็คืออันนี้ อันนี้คือน้ำหมัก อันนี้คือน้ำหมัก น้ำหมักที่เราใช้ดื่มกิน ใช้แช่อาหาร แช่เนื้อ แช่หมู แช่ไก่ แล้วก็ข้าวหุงข้าว น้ำหมักนะคะ น้ำหมักอายุ 5-6 ปีค่ะ แล้วก็ใช้ดื่มเพื่อสุขภาพ แข็งแรง โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ ใครอยากได้บุญสาธุรับนะคะ